ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับหนุน Channel จะมารีวิวนะครับ เหรียญ5บาทนะครับนิกเกิลปีพุทธศักราชพ.ศ. 2500นะครับ42นะครับ วัดเบญจมาบพิตรดุสิตวนารามนะครับครับมาดูลักษณะของเหรียญกันนะครับ ครับลักษณะของเหรียญนะครับเหรียญกษาปณ์นะครับ โลหะสีขาวนะครับทองแดงผสมนิกเกิลนะครับเคลือบใส่ทองแดงนะครับราคา5บาทนะครับตรงกลางเหรียญไม่มีรูนะครับวง ขอบนอกนะครับเป็นเฟืองหยาบนะครับ ครับก็ต้องขอบนอกเป็นเฟืองหยาบนะครับให้ท่านเห็นได้ชัดๆเลยนะครับ เพราะยังไงเราต้องมีการนำเสนอในลักษณะนี้นะครับ ครับขนาดเส้นผ่าจุดศูนย์กลางนะครับ24มิลลิเมตรนะครับ ครับมาดูในเรื่องของลวดลายของเหรียญกันนะครับ ครับ ลวดลายของเหรียญนะครับด้านหน้านะครับตรงกลางเหรียญนะครับ มีนะครับ พระบรมรูปนะครับพระบาทสมเด็จนะครับพระปรมินทรามหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ครับพิณพักทางเบื้องขวานะครับตรงทรงเครื่องนะครับบรมขัตติยาราชนะครับอุทิตาภรณ์นะครับสนองพระองค์ขลุ่ยนะครับ ครับบริเวณ ขอบเหรียญด้านในนะครับมีลักษณะเป็นรูปเก้าเหลี่ยมนะครับภายในวงเหรียญนะครับ ขอบเหรียญด้านขวานะครับมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับด้านซ้ายมีข้อความว่ารัชกาลที่9นะครับครับมาดูด้านหลังกันนะครับ ครับดูในลักษณะของเหรียญด้านหน้าก็ผมว่าก็สวยงามดีนะครับ ถ้า นักสะสมเหรียญหรือว่าคนที่จับเหรียญอยู่นะครับมันก็จะรู้สึกแบบมันมีความสุขนะครับการที่ได้หยิบเหรียญแล้วก็นำมาถ่ายภาพหรือว่ารีวิวให้พี่ๆน้องๆได้ชมนะ มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่แบบ เป็นสิ่งที่เราอย่างว่าครับถ้าคนเรามันชอบอะ ถ้าได้จับแล้วมันจึงจะนอนหลับนะครับ พูดง่ายๆว่าได้ จับได้รูปได้ดูลวดลายเป็นยังไงนะครับรูปทรงเป็นแบบไหนนะครับตรงจุดไหนที่มันแปลกมั่งนะครับมันก็ทำให้เราแบบ ไปศึกษาไปในตัวนะครับแล้วก็ไม่ต้องไปฟุ้งซ่านในเรื่องอื่นนะครับมันก็ทำให้ <coughs> จิตใจของเรามันก็เบิกบานดีนะครับครับมาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังเหรียญนะครับ กลางเหรียญมี รูปพระอุโบสถนะครับ วัดเบญจมาบพิตรนะครับดุสิตวนารามนะครับ ตรงบริเวณขอบเหรียญด้านในนะครับมีลักษณะ เป็นรูปเก้าเหลี่ยมนะครับ ภายในวงเหรียญนะครับเบื้องบนมีข้อความว่าประเทศไทยนะครับ และปีพุทธศักราชที่จัดทำ เหรียญนะครับว่าปีพ.ศ. 2542 นะครับ เบื้องล่างนะครับ <coughs> มีเลขบอกราคาว่า5บาทไทยนะครับและ5บาทอาราบิกโดยมีข้อความว่าบาทคั่นระหว่าง เลขบอกราคาดังกล่าวนะครับ ครับมาดูในเรื่องของ วันที่ประกาศใช้นะครับ จะเป็นวันที่เท่าไหร่นะครับ วันที่ประกาศใช้เป็นวันที่ 1 มิถุนายนนะครับยนปีพศ 2531 นะครับ จำนวนการผลิตนะครับจำนวนการผลิต ผมว่า เหรียญของปีพศ 2542 ค่อนข้างจะผลิตออกมาน้อยนะครับ 50 ล้านนะครับ 760,000 เหรียญเองนะครับ ผมว่าผลิตออกมาน้อยมากนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับประชากร ไทยเรานะครับ ยังตกไม่ถึงคนละเหรียญเลยครับ บางคนก็เจอบางคนก็ไม่เจอ ถ้าดู ในจำนวนของเหรียญนะครับ ก็ประชากรไทยก็หลัก 60 ล้านขึ้นไปนะครับ จำนวนของคนนะครับ ผมว่า ก็คงจะไม่ เจอกันก็คงจะ1ในล้านเหมือนกันแหละครับ ถ้าในลักษณะนี้นะครับครับ ถ้าใครเจอก็ ฝาก ดูสักนิดหนึ่งนะครับ ดูในเรื่องของปีพศสักนิดหนึ่งนะครับ ถ้ามันผลิตออกมาน้อยๆในลักษณะนี้ ราคามันก็ค่อนข้างจะดีดสูงนะครับ เพราะว่าก็อยู่ที่ว่า นักสะสมคนไหนเขามีเยอะก็มันก็มี โอกาสที่จะ มีเงินล้านนะครับ คนไหนที่ สะสมที่หลังหน่อยก็ ต้องรอกันสักนิดหนึ่งนะครับเผื่อจะพลัดจับผลูเจอนะครับ ครับในราคานะครับหน้าเหรียญบอกว่า5บาทนะครับ ราคาตามเพจหรือว่าตามเว็บไซต์ต่างๆนะครับ ครับก็จะอยู่ที่นะครับ85บาทนะครับ น้ำหนักก็ 7.5 กรัมนะครับ อันนี้คือเหรียญ5บาทของปีพศ 2542 นะครับ ครับก็ได้นำข้อมูลหรือข่าวสารดีๆ มาให้พี่ๆน้องๆที่ติดตามหนุน Channel อยู่นะครับ ก็ได้นำมาบอก เพิ่มเติมนะครับ ครับก็ฝากกดกระดิ่งให้หนุน Channel ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ หาเหรียญนะครับ หรือว่าหาข้อมูลต่างๆ ที่นำมารีวิวให้พี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับ สวัสดีครับ